ใครบางคนอาจจะมีโลกสองใบนะครับ แต่ Facebook บอกว่าคุณสามารถมีโลกได้สี่ใบ นะฮะแล้วโลกใบนี้ก็ไม่ได้มีไว้ให้นายคนเดียวด้วย แต่มีไว้ให้หลายๆกิจการหลายๆรูปแบบลักษณะการใช้งานได้ <laughs> Facebook นะครับได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นการสร้างโปรไฟล์แยกนะครับ แต่เดิมเราใช้ Facebook เราก็จะมี Account เดียวเนาะถ้าเราอยากจะมีร่างทรง หรือว่านอมินี หรือแอคหลุมแอคผี แล้วแต่คุณจะเรียกอ่ะคุณจะเรียกว่าอะไรนะฮะ คุณก็สามารถไปสร้างมาอีกอันหนึ่งได้ ก็สร้างเป็นอีก account หนึ่งเลยนะซึ่งมันก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกัน อันนี้ก็ยากที่จะพิสูจน์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ Facebook กลับรู้สึกว่าเขาน่าจะอนุญาตให้ user ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างโลกส่วนตัว ในรูปแบบต่างๆกันได้ ได้ถึง สี่ แบบด้วยกัน เออ ก็คือยอมให้เราเนี่ยหนึ่งบัญชีเดียวนะครับ มีได้ถึง สี่ โปรไฟล์ มี Account ย่อยๆ อยู่ในนั้นนี่นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อ่ะ เรามี เพื่อนที่ทำงานนะฮะ บางคนก็อยากจะมีโปรไฟล์เอาไว้คุยกับเพื่อนสนิท บางคนก็อยากจะแชร์คอนเทนต์นะฮะ เป็นคน content creator นะฮะ เหมือนอย่างแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะฮะ เป็น content creator <laughs> บางคนก็อยากจะทำนู่นทำนี่นะฮะ โดยที่ไม่ต้องไป login ใหม่ logout ออกแล้วกลับเข้ามาใหม่ บางทีเผลอโพสต์ผิดแอคหลุมแอคอะไรก็ มีข่าวดราม่ากันเยอะแยะไป ไปเม้นผิดที่ก็เยอะแยะไปใช่ไหมครับ Facebook ก็เลยเพิ่มฟีเจอร์นี้ขึ้นมา ให้เราเพิ่มขึ้นมาได้เป็น สี่ โปรไฟล์ ผมเล่าให้ฟังนิดนึง จริงๆเนี่ยนี่คือฟีเจอร์ที่ผม รอคอยแล้วน่าจะมีมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า Facebook ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ Facebook ส่วนตัวผมอะ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น Facebook อันที่สอง ก่อนหน้านี้นะตอนปี สองพันเจ็ด เลย Facebook โด่งดังใหม่ๆเนี่ยผมสมัครเข้าไปเลย ผมใช้ชื่อที่ผมสะกด ด้วย ชื่อจริงนามสกุลจริง ผมที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษในพาสปอร์ตนะฮะคือชื่อผมเนี่ยที่รักเนี่ยนะฮะถ้าจะสะกดจริงๆ อย่างทุกวันนี้ใน Facebook ผมจะเป็น T W E R A K ใช่ไหมครับ ชื่อจริงๆ ผมต้องสะกดว่า T H I R U K ผมเคยมี Facebook ที่ชื่อว่า T H I R U K บุญปรีชามาแล้ว นะฮะ แล้วก็ต้องเลิกใช้ Facebook อันนั้น เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเข้าสู่โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กใหม่ๆ เรายังไม่มีประสบการณ์ เรายัง เรายังอ่อนด้อยต่อเรื่องพวกนี้ เรายังไร้เดียงสาอยู่ใช่ไหมครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มทำรายการแบไต๋ไฮเทค เริ่มเป็นพี่หลามจิโกไอทีเงี้ยผู้คนมากมายก็อยากจะรู้จักผม อยากจะเป็น friend ผม เราก็ต้องต้อนรับผู้ชมคนดูใช่ไหมฮะ คือยุคแรก ๆของ Facebook อ่ะมันเหมือนกับว่าใครมี friend เยอะๆ ก็จะรู้สึกดีอ่ะเหมือนมีคนมา add friend เยอะ มันรู้สึกดี คนบางคนที่ไม่ได้เป็นคน ต่อหน้า public เนี่ยนะฮะ คนบางคนก็อาจจะรู้สึกเหงาๆว่าเล่น Facebook แล้วไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีใครมาคุยด้วยอะไรเงี้ยคือคือแต่ละคนสถานการณ์ไม่เหมือนกันแต่ผมตอนนั้นเนี่ยผมก็ หลงระเริงกับโซเชียลเน็ตเวิร์ก ผมก็เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้ยผู้ชมแฟนรายการ add เข้ามาผมรับ add หมด ผมมีเพื่อนเต็ม Facebook เต็ม stream ของ Facebook คือ ห้าพัน คน เต็มอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่เดือน นะฮะหลังจากที่เริ่มเล่น หลังจากนั้นก็เกิดสิ่งที่ผมเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังว่าพอคุณมี friend ห้าพัน คนนะครับ เรื่องนี้บอกไว้เลยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยอยากมีเพื่อน Facebook เยอะๆแบบพี่หลามรู้จักคนเยอะๆดี connection คนนั้นคนนี้ได้รู้เรื่องราวคนนั้นคนนี้มันน่าจะเป็นเรื่องดีนะคะทำไมพี่หลามถึงคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีอ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะฮะพอคุณมีเพื่อน ห้าพัน คนแล้ว ห้าพัน คนเนี้ย ถ้ามีเพื่อนสนิทก็ไม่เกินสองร้อยเพราะอย่างทุกวันนี้ผมมีเพื่อนอยู่สามร้อยกว่าคนเองนะฮะ ถ้าเพื่อนสนิทอยู่ในสองร้อยอยู่ใน ห้าพัน มันกลบหมดครับ แล้ว feed หรือไทม์ไลน์ผมเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะถ้า feed หรือไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมีคน ห้าพัน คนที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตเขาอะแต่ละคนเนี่ยก็มีสุขมีทุกข์มีเศร้ามีเหงามีดราม่ามีโมโหโกธามีชีวิต ล้มเหลวผิดหวัง อวดสวยอวดหล่ออะไรทุกคนมีรูปแบบของตัวเองหมด แต่ผมไม่ได้สนิทกับคนเหล่านั้นเลยผมไม่ใช่เพื่อนสนิทกับคนเหล่านั้นเลย มันทำให้ feed ของผมเนี่ย ใครก็ไม่รู้อะ เอ๊ะนี่มันเรื่องราวของใคร อ๋อเหรอเอาคนนี้ดีใจเอาคนนี้เสียใจเอาคนนี้ดราม่าเอาคนนี้โกรธคนนี้ด่าคนนั้นคนนี้ แล้วทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไรอ่ะมันไม่เห็นเกี่ยวกับผมเลยอ่ะผมไม่ได้สนิทกับคนเหล่านั้น มันทำให้ผมเล่น Facebook ไม่มีความสุขเลยครับเราเล่น Facebook เพราะอะไรเราอยากจะรู้ว่าเออเพื่อนของเราคนที่เรารู้จักจริงๆเพื่อนในชีวิตจริงเราเพื่อนที่คุ้นเคยกับเราคนที่เคยทำกิจกรรมเคยเรียนมาเคยทำงานด้วยกันมาเป็นเพื่อนสนิทกันชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างแล้วอัปเดตชีวิตกันใช่ไหมฮะฟีดมันคือการอัปเดตชีวิตของคนที่รู้จักแต่พอไม่รู้จักปุ๊บผมโอ้โหปวดหัวมากผมแทบไม่อยากเล่น Facebook เลยผมอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตผมเนี่ยทำไมผมต้องมารับรู้เรื่องของใครก็ไม่รู้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนและเขาเป็นใครและเขาต้องการอะไรจากเรื่องไหนผมก็ไม่เข้าใจใช่ไหมฮะสุดท้ายผมต้องทิ้ง Facebook อันแรกของผม ผมต้องทิ้งเลยแล้วผมต้องสมัครใหม่ แล้วผมต้องสร้าง Facebook อันใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่เป็นอันปัจจุบันนี้ แล้วก็นี่คือเหตุผลที่ผมไม่สามารถรับคนอื่นเป็น friend ได้บางคนอาจจะเพิ่งมารู้จักผมอ่าทุกวันนี้ผมเชื่อได้เลยที่นั่งดูข่าวนี้นะครับน่าจะมีหลายคนที่ add มาแล้วอืมทำไมพี่หลาม เป็นคนยังไงนะทำไมแบบไม่รับ add เนี่ยไม่รับ friend เนี่ยอุตส่าห์ตามมาเชียร์อุตส่าห์เป็นแฟนรายการอุตส่าห์ชื่นชมทำไมไม่รับ เข้าใจเหตุผลแรกใช่ไหมฮะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ทุกวันนี้นะครับผมมี friend อยู่แค่สามร้อยกว่าคน แล้วผมไม่รับใครเลยแล้วผมเขียนไว้ในโปรไฟล์ผมเลยนะว่าต้องเป็นเพื่อนกันจริงๆก่อนนะ ต้องสนิทชิดเชื้อต้องรู้ต้องรู้ก่อนว่าใครเป็นอะไรทำอะไรแล้วมีผลต่อชีวิตเราอย่างไรอ่ะ ใช่ไหมฮะถามว่าในในสามร้อยกว่าคนนี้มีผู้ชมรายการไหมมีนะครับ แต่มีไม่กี่คน คนที่จะเป็นผู้ชมรายการแล้วจะเป็น friend กับผมได้เนี่ยต้องพูดคุยกันผมต้องรู้จักคุณบ้านคุณอยู่ไหนคุณต้องเป็นเพื่อนผมก่อนอ่ะ คือเราต้องสร้างความคุ้นเคยกันไปเรื่อยๆเจอกันตามงานมาดูนั่งดูรายการที่ Digital Gateway มีน้องๆหลายคนมากนะที่นั่งดูรายการมาตลอดแล้วทุกวันนี้มาช่วยผมทำงานผมก็พาคนเหล่านี้มาทำงานแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ add กันเป็น friend ภายหลังไงนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่รับ add นะครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจผมด้วยไม่เช่นนั้นถ้าผมรับ add ทุกคนผมจะกลายเป็นแบบ Facebook อันแรกซึ่งผมจะต้องทิ้งมันไปโชคดีมาก Facebook อันแรกทุกวันนี้ไม่ต้องไปหานะไม่อยู่แล้ว มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะคือผมเนี่ยมี friend เต็ม ห้าพัน แล้วมีคน follow ตามมาอีกประมาณ ประมาณอีก สามพัน คนเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมด แปดพัน คนมีอยู่ช่วงหนึ่ง Facebook บอกว่าคุณสามารถเปลี่ยน Facebook Profile เนี่ยให้กลายเป็นเพจได้ ทุกวันนี้คือเพจ Shark Shows ครับอันนั้นแหละ <laughs> ผม turn เป็นเพจเลยใช้เวลาสามสิบวันให้เขาตรวจสอบว่าทำไมคุณถึงเพจ ต้องการจะ turn ผมต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะอธิบายให้ Facebook ฟังว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น ก็คือเสียดายคนที่ add มาทั้งหมดนะครับแล้วเราก็กลัวเขาจะเสียใจว่าเราทิ้งเขาไปอยู่ดีๆพี่หลามหายไปเลยทุกวันนี้คือเพจ Shark Show คนที่ follow หรือกดไลค์เพจ Shark Show อยู่คุณคือเพื่อนบน Facebook อันแรกของผม นะฮะน่าจะจำกันได้เอากลับมาเรื่องโอ้โหไปนอกเรื่องซะยาวไกลเลยนะครับ แยกได้สูงสุดสี่โปรไฟล์คือคุณสามารถเข้าไปที่บัญชี Facebook ของคุณด้านบนนะเป็นรูปรูปคุณคลิกชื่อของคุณเสร็จปุ๊บเนี่ยในเมนูนะมันจะมีเลยสร้างโปรไฟล์เพิ่มคุณก็สร้างเข้าไปเลยผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้สร้างผมไม่รู้ว่า มันนับบัญชีหลักด้วยหรือเปล่าเป็นสี่คือสร้างได้อีกสามหรือสร้างได้อีกสี่นะอันนี้ขออภัยไม่แน่ใจจริงๆเพราะยังไม่ได้ลองนะครับแต่คือคุณจะสร้างโปรไฟล์ตั้งชื่อขึ้นมาใส่รูปขึ้นมาอะไรก็ได้นะครับยังไงก็ได้แล้วคุณไป add friend หรือไป add เพื่อนกับใครก็ได้คุณสามารถแบ่งเพื่อนคุณเป็นกรุ๊ปๆได้เลยนะ เช่นกรุ๊ปนี้อ่านะฮะคุณอาจจะตั้งชื่อคือคือแล้วแต่วัตถุประสงค์ละ ว่าคุณจะตั้งชื่อให้มัน relate กับคนเดิมไหมเขาจะได้รู้ว่าบัญชีนี้คืออีกโปรไฟล์หนึ่งของคุณใช่ไหมอย่างผมอาจจะตั้งเป็นพี่หลามสองพี่หลามสามพี่หลามสี่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะฮะ เสร็จแล้วเราเลือกได้ว่า friend ในพี่หลามสองจะเป็นใครบ้าง เรื่องราวที่เราสนใจจะเป็นใครบ้าง เราเอาไว้จัดการกับใน scope ต่างๆ ได้ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถแบ่งแยก Facebook ของเราเล่นเป็นแบบๆได้ บางคนอาจจะเป็นพ่อค้าก็สร้างโปรไฟล์สำหรับพ่อค้าโดยเฉพาะ เวลาคุยกับลูกค้า เวลาไปลง ad โฆษณา เวลามีคน inbox มา มันจะได้แยกส่วน เฮ้ยดีนะเนี่ยถ้ามี สิบ ปีที่แล้วมีผมไม่ต้องทิ้ง Facebook อันแรกเลยนะครับ และแต่มันมีข้อแม้อย่างหนึ่ง เนื่องจากอีก สี่ โปรไฟล์หรือ สาม โปรไฟล์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนคุณจริง ๆ มันคือเรานี่แหละ แต่เป็นเราอีกภาคหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ตัวตนเราจริง ๆ เพราะฉะนั้นมันจะใช้ฟีเจอร์หลายอย่างใน Facebook ไม่ได้ครับ อย่างเช่น dating dating คือหาคู่ เพราะว่าอ่ะชีวิตจริง account จริง คุณอาจจะมีภรรยาอยู่แล้ว แล้วคุณมาสร้างอีกโปรไฟล์หนึ่งแล้วไปหาคู่ อันนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง Facebook ไม่ให้คุณทำนะครับ Marketplace ไม่ได้ เออเฮ้ยเป็นพ่อค้าทำไม่ได้ว่ะ ต้องไปสร้างอีกต่างหาก <laughs> ขอโทษขอโทษที่พูดไปทีแรก Marketplace ไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยไม่ใช่ตัวตนคุณจริงๆ แต่เป็นแค่เงาหนึ่งของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นเอ้ยแต่จริงๆมันน่าได้นะ มันควรได้นะ เพราะว่ามันจะได้สืบสาวมาหาตัวจริงได้ไง มันควรจะได้นะ Marketplace แต่ในเนี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ แล้วก็ Professional Mode Payment แล้วก็ Messenger อ๋อ Messenger ใช้ได้ไหม ใช้ได้ อ๋อ การใช้งานผ่านแอป Messenger จะมาทีหลัง เนี่ย มันจะมีบางฟีเจอร์ที่ใช้ไม่ได้นะครับ เพื่อว่าคุณน่ะไม่ใช่ตัวตนจริงๆ มันเป็นโปรไฟล์อีกโปรไฟล์หนึ่งของคุณที่แยกออกมา มันเป็นเงาของคุณอีกเงาหนึ่งแค่นั้นเองใช่ไหมครับ ก็ดีสำหรับคนที่อยากจะบริหารจัดการนะครับ หรือบางคนที่เป็นผู้ชายอาจจะเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยนะครับ ก็อาจจะสร้างโปรไฟล์หนึ่งเอาไว้หลีหญิงอ่าเอาไว้จีบสงจีบสาว คุยกับน้องๆ เด็ก ๆ อะไรก็ตามแต่แต่ผมบอกเลยมันอันตราย เพราะมันผูกกับบัญชีคุณอยู่ มันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าไอ้ Facebook อันนี้ตัวตนจริง ๆ มันคือใคร <laughs> ซึ่งถ้าภรรยาคุณไปรู้เข้านะครับ ผมพูดได้คำเดียวเลย งามไส้
ล้ำหน้าโชว์